เอา มา
กินแต่ของผัดของมันไหลอ้วน
มาดูตากล้องมาดูใกล้ๆนะครับ
อ้วนเป็นหมูแล้วเก็บข่อยอะ
นะครับบ่มีหยัง ไม่ต้องห่วงผัดผักกาดครับผัดผักกาด <laughs> พุ่นเดินไปพุ่นเลยยาย ผัดผักกาดครับผัดผักกาด อ้าวผัดผักกาดแซ่บๆนะครับ ผัดผักกาด บิ๊กโจแซ่บเพลินนะครับครัวนี้สุดยอดแล้วครับ นะครับครัวนี้สุดยอดนะครับโอ้ย
เร็วๆมันติดว่าท่านแขกขั้นคนดอก
ไว้บ่ทันจังไหน ผัดผักกาดของห้องสุดยอดแล้วเนาะนี่ทันแล้วก็ไปพรุ่งนี้ นะครับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวน้ำตาลคอย เอา ตะกล้องเบิ้ง นะครับ
เมนูทุลักทุเลนะครับ
ผัดน้ำปลาคือเก่าแล้วมื้อนี้นะครับผัดน้ำปลาคือเก่านะครับ น้ำอยุไฟเลยน้ำข่อย อ่ะมา ไปมา
ว่างในท้อผาสัตว์บ้าน
ไปเลยยังเลย ยังเลยยาย ยังเลยไปตากล้องเดินบุญเดี๋ยว
เร็วๆเร็วๆว่าท่านเขาเด้
นะครับ
รถดีๆกับว่าซื้อให้ยายขับเนาะ
ผัดอร่อยที่สุดในโลกนะครับในผัด
จังไดจังมาเอาจังสิให้ยายขับโอ้ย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 นี่ติรวยรวยรวยจังสิติเฮ็ดคลิปนี่ฮะ
นี่ละนี่ละ
จากนี่รถยนต์แค่รถน้ำ
ตอนนี้
เฮ็ดได้เอ้ย
รถยนต์มาเหลืออะไรยาย
รถยนต์จนเบิด
นี่ละ ไปเฮ็ดคลิปนี่ละรถยนต์เหลือแล้ว
จะเจ้านี่แม่ที่บ่ได้
ข่อยตั้งแต่ข่อยมาเฮ็ดคลิปนี่รถยนต์ข่อยบ่เหลือแล้วอีหยังข่อยก็บ่เหลือแล้วตอนนี้เหลือแต่รถน้ำกันนี่ละเอา
ตาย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 
นี่ละนะครับเอาไปเติมน้ำจังหน่อยเอาไม่ให้เดินไปผมจะพาไปกินข้างหน้าคุณ
โอ้ย
นะครับ
สิย่างไปฮอดผู้ซื้อเฮ็ดจังไดเอา
มา ลองชิมเบิ้งสิแซ่บบ่ตอนนี้มาเบิ้งนี่เห็นเนาะ ชิมเบิ้ง โอ้ยคือแซ่บจ้ะ มา เอา แม่เตือนใจเดินเร็วๆหน่อยสิเดินช้าอะไรโอ้โหคนขาขวาไปเมื่อแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวก่อน
แตกที่เยอะแตก
บ่ เดี๋ยวก่อน
แตกที่ เยอะแตก
บ่ บ่ เงียบสิ บ่เงียบสิ เงียบแตก
เยอะแตก
มึงไม่ตายไปเดือน
มันไปว่าอะไรเยอะแตกเลย
เดี๋ยวก่อน
เยอะโจกโจก
เดี๋ยวก่อน โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน